1 2
Say hello.
สวัสดีครับ
<laughs> Again.
1 2 3
No.
สวัสดีครับ
One more time. <laughs> No. Wait, wait.
Is it now?
I don't know. I have to wait for the signal. Okay, you can say hello now.
สวัสดีครับทุกคน
ทุกคน everybody.
Yeah.
What are you doing here?
We are jogging here today.
Why so early in the morning?
I don't know. Yeah,
<laughs>
you just forced me to wake me up to jog.
I forced you?
Yes.
Really? Okay. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พาแสนดีมาสวนลุม วันนี้มากันสองคน เมื่อวานเห็นบอกว่ามีไลฟ์ค้างไลฟ์ไปแล้วก็ยังไง ไม่รู้กันเมื่อวานไปคนเดียวก็เลยไม่ทราบเหมือนกัน ถ้ามีปัญหาอะไรช่วยแจ้งมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็พาแสนดีมาออกกำลังกายหน่อยนะเดี๋ยวแสนดี we go outside, I have to see something.
Okay, no problem.
โอเค ก่อนที่จะวิ่งเดี๋ยวออกเดินหน่อยเดินวอร์มหน่อยนะครับ ก็อันนี้ how is your life so far?
Oh, not too bad.
You go ahead, you go ahead.
Jump in the water.
No, leave it here.
Okay.
เดี๋ยวก่อนที่จะไปวิ่งก็ไปดูก่อน มันจะมีการก่อสร้างอยู่หน้าสวนลุมนะเพราะเราจะได้เข้าใจว่า เพราะเราก็มีคนบอกเอ๊ะเราวิ่งไปแถว ถนน เพชรบุรีตัดใหม่ ถนนวิทยุ ถนนสาทรพระราม3มันชอบมีงานก่อสร้างดึก ๆ มันคืออะไร แล้วนะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของที่หน้าสวนลุมนะ
Handicap parking only. Still limited.
Yeah. And have you exercised so far?
Yeah, I jog every day.
Okay.
Yeah, hopefully.
But you jog at the gym, right?
Yeah, I just jog.
ครับ
I just jog at the treadmill.
อ่าครับอันนี้ก็เหมือนก็ยัง Are you still jet lagging or
No,
no?
it's been like 2 weeks. What the heck?
โอเค เนี่ยก็จะเป็นงานก่อสร้างที่อยู่หน้าสวนลุมพินีนะเดี๋ยวมาดูว่า
Oh, yeah.
เขาทำอะไรกันนะ
Oh my God.
ก็ได้ไปงานสวัสดีครับสวัสดีสวนลุมครับผม
Ah.
เดี๋ยวไปดู อ้าวพี่ใจ ไปดูงานก่อสร้างหน่อย
ครับ
เดี๋ยวสวนลุมก็เปิดตี 4:30นะฮะ มีสามสวนนะครับพวกเราเป็นจสิริสวนลุมข้างเอ็มโพเรียมนะสวนลุมแล้วก็สวนจตุจักรเนี่ยจะเห็นว่าเขามีการก่อสร้างอยู่ใช่ไหมที่เราจะเห็น แล้วก็คือมันเป็นงานก่อสร้างเขาเรียกว่าเป็น เอาสายฟ้าลงดินนะแล้วก็เขาต้องขุดชาร์จลงไป เนี่ย อย่างเงี้ยนะแล้วก็พอเช้าตี 5ก็ต้องปิด เนี่ยต้องยกไอ้นี่มาปิดพี่ทำอะไรอ่ะสายฟ้าลงดินใช่ไหมเนี่ย ก็เขาจะมีเวลาทำตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 5นะครับ แล้วพอเปิดเช้าตี 5เนี่ยก็ต้องมาปิดเพื่อให้รถวิ่งได้ และปัญหาคือว่าเวลาปิดเนี่ย ถ้ามันไม่เรียบ มันก็จะกระดึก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 กลางคืนก็ต้องปิดถนน รถติดนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวนี่ stay away.
เนี่ย ก็วันนี้โชคดีฮะได้ดูตอนเขาปิดพอดีเลย เนี่ยก็จะเป็นชาร์ปลงไปอย่างเงี้ย นะถนนก็จะเหลือเลนหนึ่งก็จะเห็นว่าเราไปถนนหลายที่เลย กลางคืนก็จะปิดเพราะว่าเขาต้องลงไปทำงานเอาท่อสายไฟฟ้าลงดิน นะก็4 ทุ่มก็จะเห็นแล้วเขามาปิดถนนนะเพชรบุรีสาทร พระราม3วิทยุเนี่ย พอเปิดปุ๊บก็ลงไปทำงานมันจะลงไปลึกนะ20 เมตรกว่าก็เป็นช่องชาร์ป แล้วพอถึงตี 4ก็ต้องมาปิดละ เพื่อให้รถวิ่งได้ปัญหาคือว่าเวลาปิดเนี่ยถ้าปิดไม่สนิทเนี่ยมันจะเกิดกรึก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 เหมือนที่เราเจอพระราม 3อ่ะ นี่เราได้ไปดูแลให้เขาเปลี่ยนวิธีก่อสร้างอ่ะ คือให้ใช้แผ่นไอ้ปิดเนี่ยใหญ่ขึ้น กว้างขึ้นทำให้รอยต่อมันน้อยลง นะ แล้วก็ต้องมีการเทจุดที่มันต้องทำอย่างนี้ทุกคืน คือมันก็รื้อเปิดเช้ามารื้อปิดรื้อเปิดรื้อปิดอยู่เงี้ย นั่นเรื่องคุณภาพการก่อสร้างก็สำคัญนะก็พนักงานก็ เนี่ยกลางคืนก็ปิดถนนนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ จุด สวนลุมนั้นตามหลักแล้วก็คือตี 5ต้องเสร็จเนี่ยพอปิดปุ๊บเนี่ย นะมันต้องให้เรียบเลย ถ้าทำไม่ดีไอ้ตรงบ่าไม่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดรอยกระดกกระดกระหว่างแผ่น เวลารถวิ่งมอเตอร์ไซค์ผ่านก็จะกระดึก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  นะแล้วมันจะมีท่ออย่างเงี้ยเป็นระยะระยะเลยเพราะว่าเขาต้องลงไปทำงานด้านล่าง มันก็เป็นการทำเพื่อระยะยาวครับสำหรับเอาสายไฟฟ้าลงดินแต่ดิ you know what they are doing here?
They're putting the road, right?
Yeah, but they doing the bring the electrical wire to the underground.
Underground.
Yeah.
They have this in Seattle.
Oh yeah. เนี่ย แล้วมันก่อสร้างก็ต้องแข่งกับเวลากันนะเพราะว่าเนี่ยแล้วตอนนั้นก็ต้องเทปูนด้านนอก ทุกวันต้องทำอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นงานที่เหนื่อยกันนะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราเห็นก็หลายคนจะถามว่าเอ๊ะทำอะไรกลางคืน เพชรบุรีมาถึงก็4 ทุ่มก็ปิดถนนแล้ว นะครับมันก็เหลือเลนเดียวเช้ามาก็เนี่ยแล้วถูกปะแล้วก็มีปัญหาสองเรื่องอ่ะปิดถนนกับเรื่องการปลูกป่า นี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะวางแผนเนี่ยนะ แผนให้ได้แล้วก็ แต่ว่ามันก็ต้องมีมันไม่มีทางเลือกฮะมันต้องทำวิธีนี้นะ โอเคก็ให้เป็น ว่า เกิดอะไรขึ้นกับการก่อสร้างนะก็เป็นการทำเอาสายไฟลงดิน ก็สายไฟฟ้านะ อันนี้ก็เป็นกระบวนเนี่ยก็ต้องมีพนักงานสวัสดีครับเหนื่อยไหมเนี่ยพวกเรา เหนื่อยนะโอ้โหไม่เหนื่อยนะแบกแต่เช้าเนี่ย โอ้ต้องแบกท่อแบกอะไรนะก็เป็นกระบวนการก่อสร้างครับ ก็อดทนนะเพื่อ แต่งี้ถ้าเสร็จเส้นไหนทำแบบนี้ก็คือการหักเสาไฟฟ้าทิ้งเลย ก็สายฟ้าจะไม่มีด้วยสายสื่อสารก็ไม่มี แต่ว่ามันใช้ละต้นทุนแพงนะว่าไฟฟ้าเขา ท่อเขาจะอยู่ลึก ลบ25 เมตรมั้งเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าแรงสูงนะ แล้วก็ อันนั้นเกิดถนนพวกนี้ อนาคตก็จะไม่มีเสาไฟฟ้าเหลือทุกอย่างก็จะลงดินหมดนะ แต่ถ้าเกิดการไฟฟ้ายังไม่ได้หักเสาหักเสาคือหักเสาไฟฟ้าใช่ไหม ยังไม่หักเสาเนี่ย เราก็อาจจะใช้วิธี เอาเฉพาะสายสื่อสารลงดินสายสื่อสารเนี่ยไม่ต้องลงลึกลงแค่เม็ดหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันไม่มีความอันตรายอะไร มันก็จะมีสองรูปแบบนะ โอเคงั้นพวกเราเห็นการก่อสร้างก็พึงพอเข้าใจแล้วว่าเขาต้องเปิดหน้าดิน กลางคืนลงไปทำงานในท่อชาร์ปซึ่งอยู่ลงไป20กว่าเมตรแล้วก็ชาร์ปก็ต้องปิดเพื่อให้เราวิ่งได้โอเคเซนดี้
Sure.
Are you ready for running?
Yeah, I'm ready.
So only two of us นะ today.
That's fine. It's better.
You like it?
Yeah.
How many laps you gonna do?
Maybe two.
Two laps, huh?
Maybe three and two and a half.
So okay. สวัสดีครับพี่รอพอเรียบร้อยดีไหมเปิดแล้วก็เรียบร้อยดีไหม
สวัสดีครับ
ห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
โอเค ไปดูห้องน้ำที่เขาบอกเขาซ่อมเสร็จแล้ว อันนี้ how is the shoes?
Fine.
Fine. What have you been doing so far?
Just exploring Bangkok.
Do you go somewhere interesting? สวัสดีครับพี่
Why are we going to the toilet?
I just checked, they have just renovated the toilet. ดีนะ สะอาดสะอ้านดีครับก็ใครแล้วมันเสียหลายจุดมั้ง นี่ก็ดีนะอ่ะนี่พามาดูแต่ว่าไม่มีอะไรนะโอเค อันดี พี่มาบ่อยไหมครับ
ครับ <laughs> มาส่งลูกน้อง
อ๋อ
ที่นี่
รู้เราทำงานอะไรอ่ะ
ทำความสะอาด
cleaner อ๋อเหรอครับ
ที่กทมดินแดง
อ๋อดีครับดีครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้พี่ตำรวจมาเลย เรียบร้อยดีนะ And we should sing a song for our friend.
Where's the dog? What friend?
แล้วมาคนมาตี 4:30ใช่ไหมพี่เราพอ
ก็ทยอยมา
ทยอยมานะ Can you get the water for me, please?
Yeah, sure.
ครับ Thank you ครับ โอเค
Grab the water is half full. You sure? Okay?
Okay, I sing the song นะ Can you sing the song?
My way
My way.
along the byway.
And now the end is near,
Now the end is near.
and so I face the final curtain.
Turn.
Okay, we do it later. อันนี้ก็ชอบเพลง My Way นะ ก็ดีนะ I did it my way แต่นี่ก็ did it his way เราเจอพัก พวกเราเริ่มวิ่งมาแล้ว
Oh, there's no one here today.
พี่เต๋า เจ๊เต็ก มาแล้วครับพวกเปิดสวนเนี่ยพวกเปิดสวน มาเปิดสวนนะเนี่ย ดีไหมตี 4:30เปิดแล้วดีไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไลฟ์สดอยู่นะ มากี่โมงกันเนี่ย
สวัสดีครับ
มาเปิดสวนดีนะเรียบร้อยดีนะโอเคครับแข็งแรงนะ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
แล้วก็
ครับสวัสดีครับ
จะเพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมาครับเดี๋ยววิ่งมา แม้กายจะลองว่าลาเพราะโลกทั้งใบบนบ่าหัวใจฉันยังศรัทธาชีวิตต้องดีกว่านี้
On the
ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่ แค่เพียง รอยยิ้มของเธอ
What is the bike doing here?
คนดีอ่ะสันดี smile
I don't have to smile.
because it's with the song โอเค
It's the song.
ตราบใดที่ฉันยานชีพ
Really?
ยังดี
Now you ask me to smile.
ฉันยังมีแรง
Ah.
อาจมีมันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเพื่อ คนที่รักคนที่รักอยู่นี่นะเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไว้ตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคง ต้องไปต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไป เสียงใจบอกฉันทุกครั้ง ทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคนข้างหลังสวัสดีครับทุกคนจบแล้ว
So สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
So oh today no rain yet นะ
Oh, good.
ครับ
Let's go jogging, shall we?
เมื่อวานก็ดีครับ เมื่อวานท่านทูตมาเลเซียมา คุยกันนะครับมาแวะมาคุยก็คุยกันก็ดีฮะแล้วก็ท่านทูตท่านก็มาสวนลุมทุกวันอาทิตย์ 6:30 น.ท่านทูตบอกว่าก็จะมีชาวมาเลเซียมาเดินกันแล้วสุดท้ายก็จะไปจบที่ร้านโรตีริมถนนสารสินนะเขาก็บอกมีร้านโรตีผมเคยทานนานละ ก็เดี๋ยว เรามาดูที่ว่าวันนี้เขาเปิดป่ะร้านโรตีนะท่านทูตบอกว่าเป็น หลังจากเดินก็พาเพื่อนๆชาวมาเลเซียไปกินโรตี ฟังท่านพูดมาก็เลยรู้สึกหิว ครับเมื่อวานมีท่านทูตมาพบสองท่านนะก็ท่านทูตจากมาเลเซียกับท่านทูตจากอิสราเอล ก็ดีฮะเก่งทั้งคู่ครับท่านทูตมาเลเซียก็อยู่มานานแล้วตั้งแต่ปี61นะแล้ว ก็เป็นเพื่อนบ้านเราครับ
On what?
อีกแล้วนักท่องเที่ยวมาเลเซียก็สำคัญนะมีเป็นอันดับหนึ่งเลยของประเทศไทยตอนนี้ส่วนใหญ่ก็มาที่สงขลานะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์อนาคตก็น่าจะ มีการใกล้ชิดกันมากขึ้นระหว่าง กัวลาลัมเปอร์กับกรุงเทพนี่แล้วเราเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับปีนังนะครับกรุงเทพกับปีนังมีสัญญากันไว้อยู่ อิสราเอลก็โอ้ active ก็ active หลายเรื่องนะฮะอิสราเอลโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ การเข้าถึง accessibility ของคนพิการอะไรอย่างเงี้ย นะครับจริงแล้ว ผมเจอคนแรกก็เจอเป็น ที่ปรึกษาหรือเป็นคนที่ทำงานสถานทูตเป็นคนที่ใช้วีลแชร์นะฮะแล้วก็เลยเป็นชาวอิสราเอลที่อยู่กรุงเทพอยู่เชียงใหม่ ครับก็ได้คุยกันถึงว่าเราควรจะมีสวนให้กับ สวนเด็กเล่นให้กับเด็กๆที่ ใช้วีลแชร์ไหมนะปกติเรามีสวนเด็กเล่นสำหรับ เด็ก ทั่วไปที่วิ่งได้ปกติแต่เราไม่เคยมีสวนเด็กเล่นสำหรับเด็กที่บางทีอาจจะต้องใช้วีลแชร์หรือว่าเดินลำบากก็ดีนะก็เดี๋ยวบอกท่านทูตว่าเดี๋ยวเราลองร่วมมือกันอาจจะ renovate สวนบางที่ในกรุงเทพให้เป็นสวนสำหรับคนที่อาจจะเดินลำบากเด็กๆน้องที่วีลแชร์ก็ให้เข้าถึงได้และอาจจะมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะท่านก็แนะนำมาก็ดีนะครับอันนี้ How you doing?
We're leaving now?
Okay, we should start running now.
Yeah. Should we?
Okay, you ready?
Okay.
Okay, if we run, we have to stop live broadcast นะ
Yeah, I should.
ครับ
Yeah, it's a good idea.
เมื่อวานที่ผมไปมอประสานมิตรก็มีพี่เอาหนังสือมาให้เซ็นเล่มหนึ่งใช่ไหมเรื่อง Designing Your Life หรือการออกแบบชีวิตและนี่ก็ดีนะครับพวกเรามีโอกาสลองไปหามานะ โดย professor สองท่านจาก Stanford Design School นะก็เรื่องการออกแบบชีวิตก็บอกสิ่งต่างๆในโลกอะล้วนแต่มีการออกแบบนั่นนะที่เราใช้อยู่นะหลอดกาแฟก็ยังต้องมีการออกแบบ แต่หลายครั้งที่เราลืมออกแบบชีวิตนะอันนี้สำคัญว่าบางทีเราต้องคิดเหมือนกันว่าชีวิตเราจะไปทางไหน ไม่ใช่มันแบบเท้งเต้งมากนะเพราะการออกแบบชีวิตที่สำคัญเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดก่อนคือบางครั้งเนี่ยเรามีเขาเรียกว่าเป็นความคิดที่คลาดเคลื่อนไงว่าความคิดที่คลาดเคลื่อนก็ต้องเริ่มจากการปรับแนวคิดก่อนว่าแล้วก็ถามว่ามันสายเกินไปไหมที่จะออกแบบชีวิตบางคนอาจจะอายุเกิน50และ54อย่างผม56ออกแบบชีวิต ตอนนี้ได้ไหมเขาบอกว่าไม่มีวันสายเกินไปนะเวลาที่ดีที่สุดที่จะออกแบบชีวิตคือเวลานี้ You are not too late, you are not too early, start where you are นะที่ Design School ที่ Stanford เขาจะมีป้ายเขียนเลยว่า you are here คุณอยู่ที่นี่สวัสดีหมู
สวัสดีครับ
You are here, you are not too late, you are not too early, start where you are นั้นวันนี้ครับเริ่มออกแบบชีวิตตัวเองได้ ไม่ต้องรอ ไม่ได้สายเกินไป ไม่ได้เร็วเกินไป นาทีนี้ดีที่สุดนะ ก็ลองดูครับหนังสือชื่อ Designing Your Life มีแปลแล้วฮะคุณเมย์เขาแปลไว้นะ การออกแบบชีวิต โอเคซันนี่
Okay.
Anything for your friends?
No.
No.
Good morning, I guess.
โอเคซันนี่เดี๋ยวเรา I think you should start to learn Thai now นะ
ครับผม
ใช่ไหม So you can speak more Thai.
Okay.
โอเค say goodbye and then we start running นะ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ ทุกคนสวัสดีนะครับ ขอให้มีความสุข มีความหวัง มีพลังนะ วันนี้เราก็วุ่นทั้งวันเหมือนกัน เดี๋ยววิ่งเสร็จกับแสนดีก็คงไปกินกาแฟแล้วก็ออกไปทำงานกันนะครับ โอเคสวัสดี say goodbye บ๊ายบายโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
we jog father and son today นะ
Good morning, everyone.
โอเค การวิ่งพ่อลูกสวัสดีครับ โอเคนะ คิดถึงทุกคนนะครับ
Way down here.
ไปนะครับ